วัฒนธรรมไทยนี่มีอะไรสวยงามเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ทั้งอาหารการกิน รอยยิ้ม ความอบอุ่น แต่เคยลองมองลึกลงไปไหมคะว่า เอ๊ะภายใต้ความสวยงามพวกนี้เนี่ย มันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า กับดักทางการเงินซ่อนอยู่ก็ได้นะ กับดักที่ทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยเลย ต้องเจอกับปัญหาการเงินแบบไม่รู้จบ
นี่เลยค่ะคำถามคลาสสิกที่เราว่าหลายคนต้องเคยถามตัวเองแน่ๆ ทำไมทำงานหนักมาทั้งชีวิต แต่ไม่รวยสักที เราขยันแทบตาย แต่ทำไมสถานะการเงินมันยังอยู่ที่เดิม มันคาใจจริง ๆ ใช่ไหมคะคำตอบของเรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะคะ เพราะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราขยันไม่พอ แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรายึดถือกันมาตลอด นั่นก็คือค่านิยมบางอย่างในสังคมเราเนี่ยแหละค่ะ ที่คอยผลักให้เราใช้เงินออกไปแบบไม่ทันตั้งตัว เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยในส่วนแรก ว่าไอ้เจ้าค่านิยมที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันกลายมาเป็นกับดักทางการเงินได้ยังไง มาดูกันค่ะ ว่าความคิดบางอย่างที่สังคมปลูกฝังเรามาเนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อบีบให้เราต้องเสียเงินไปกับการรักษาหน้าตา มากกว่าการสร้างความมั่นคงจริง ๆ หรือเปล่า แล้วหน้าตาของกับดักที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง คือต้องบอกว่ากับดักชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ที่เรามักจะเดินเข้าไปติดกันง่าย ๆ ก็คือ บรรดาอีเวนต์สำคัญสำคัญต่างๆ ในชีวิตเนี่ยแหละค่ะ ที่จากวันแห่งความสุขเนี่ย มันอาจจะกลายร่างเป็นเวที สร้างหนี้ก้อนมหึมาได้เลย ลองนึกภาพตามนะคะ งานแต่งงานหลายครั้งมันเหมือนโรงละครฉากใหญ่เลย ที่เราทุ่มเงินแบบสุดตัวเพื่อการแสดงแค่วันเดียว แทนที่เราจะเอาเงินก้อนเดียวกันนั้น ไปเป็นทุนตั้งตัว เป็นรากฐานที่แข็งแรงของชีวิตคู่ พอมาไล่ดูค่าใช้จ่ายจริง ๆ แล้ว โอ้โห แทบจะเป็นลมเลยนะคะ แค่ชุดเจ้าสาวกับรองเท้าก็ปาไปแสนกว่าแล้ว ชุดเจ้าบ่าวอีกห้าหมื่นไหนจะค่าพรีเวดดิ้งที่ต้องไปถ่ายถึงต่างประเทศอีกเป็นแสน นี่ยังไม่นับค่าโรงแรมค่าจัดเลี้ยงที่อาจจะพุ่งไปแตะหลักล้านได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เงินมันไหลออกเร็วมากจริงๆ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ตัวเลขกลมๆก็ประมาณนี้เลย หนึ่ง ล้านบาทเพื่อแลกกับอีเวนท์ที่จัดกันจริง ๆ แค่ประมาณ สาม ชั่วโมง การเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการแบกภาระทางการเงินขนาดนี้มันเป็นอะไรที่น่าคิดมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะคือจุดที่เราต้องปรับความคิดกันครั้งใหญ่เลย คือเรามักจะโดนกดดันด้วยมายาคติที่ว่าต้องจัดงานใหญ่ ๆ ไว้ก่อน เดี๋ยวอายญาติอายเพื่อน แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ล่ะคะว่า งานแต่งมันไม่ใช่เส้นทางนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการลงทุนในชีวิตคู่ มันคือการเปลี่ยนจากการสร้างโชว์ มาเป็นการสร้างอนาคตที่มั่นคง แล้วแรงกดดันจากสังคมมันไม่ได้จบแค่งานแต่งนะคะ มันยังตามมาหลอกหลอนในรูปแบบของบ้าน ที่หลายคนถูกปลูกฝังว่า ต้องมีบ้านหลังใหญ่ ๆ ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังบ้านหลังนั้นก็คือภาระหนี้ที่ยาวนานถึง สามสิบ ปีเต็มๆ ดูตัวเลขนี้สิคะ บ้านราคา ห้า ล้านบาท พอผ่อนไป สามสิบ ปี รวมดอกเบี้ยเข้าไปด้วย กลายเป็นว่าเงินที่เราต้องจ่ายจริง ๆ คือเกือบ สิบเอ็ด ล้านบาท พูดง่ายๆเลยก็คือ มันเหมือนเราซื้อบ้านให้ตัวเองหนึ่งหลัง แล้วก็ซื้อให้ธนาคารอีกหนึ่งหลังฟรีเลย มาถึงอีเวนต์สร้างหนี้ชิ้นสุดท้ายในชีวิตค่ะ นั่นก็คือรถยนต์ ในสังคมไทยเราเนี่ย บ่อยครั้งที่รถมันไม่ใช่แค่ยานพาหนะแล้ว แต่มันถูกใช้เป็นเหมือนบัตรประชาชนทางสังคม และเป็นสิ่งที่ใช้บ่งบอกสถานะ บ่งบอกความสำเร็จ มุมมองตรงนี้ก็คล้ายๆกันเลยค่ะ ด้านหนึ่งคือความเชื่อที่ว่าถ้าไม่มีรถหรูขับ ก็แปลว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ แต่อีกด้านหนึ่งคือความจริงที่ว่า รถยนต์คือสินทรัพย์ที่ราคาตกฮวบฮวบไม่ใช่การลงทุน การเลือกซื้อรถจับประโยชน์ใช้สอยและความจำเป็นจริง ๆ น่าจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าเยอะเลยนะคะ เอาละค่ะ นอกจากกับดักชิ้นใหญ่อย่างอีเวนต์ชีวิตแล้วเนี่ย มันยังมีกับดักอีกประเภทที่อันตรายไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่มาจากเปลือกนอกในชีวิตประจำวันของเรานี่เองค่ะ ไอ้เจ้าพวกนี้แหละคือตัวการที่ค่อยๆดูดเงินในกระเป๋าเราไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงียบๆทุกวัน ลองดูค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้สิคะ พอมารวมกันทั้งปีแล้วมันไม่น้อยเลยนะ แค่ค่านิยมที่ว่าเวลาไปเดทผู้ชายต้องเป็นคนจ่าย ปีหนึ่งก็เกือบแสนแล้ว ไหนจะของขวัญแบรนด์เนมที่ต้องซื้อเพื่อพิสูจน์ความรักอีก การไปเที่ยวเพื่อถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียล หรือแม้แต่เทศกาลช้อปปิ้งออนไลน์ที่หลอกเราด้วยคำว่าลดราคา แต่สุดท้ายกลับทำให้เราจ่ายเงินมากกว่าเดิมไปอีก โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเราเสียเงินไปกับอะไรบ้าง แต่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ แล้วทำไมเราถึงทำแบบนั้นล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาขุดให้ลึกถึงรากของปัญหากัน มาดูกันว่าความคิดแบบไหนกันแน่ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดี คอยเผาเงินในกระเป๋าเราอยู่ตลอดเวลา เราว่าหัวใจของปัญหาทั้งหมดอาจจะสรุปได้ในประโยคนี้ประโยคเดียวเลยค่ะ คือเราเรากลัวคำว่าจนมากกว่าคำว่าหนี้ ความกลัวที่จะโดนคนอื่นมองว่าไม่ดีพอต่ำต้อย มันรุนแรงซะจนทำให้เรายอมเป็นหนี้เพื่อแลกต่อการรักษาภาพลักษณ์ให้ดูดีเอาไว้ นี่ก็เป็นอีกความเชื่อที่ฝังหัวกันมานานค่ะ รวยแล้วต้องโชว์ เหมือนกับว่าความมั่งคั่งของเรามันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ได้แสดงมันออกมาผ่านข้าวของราคาแพงให้คนอื่นได้เห็น คนอื่นได้รับรู้ แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการมองว่าความจนเป็นเรื่องของเวรกรรมแต่ชาติปางก่อน ความคิดแบบนี้มันน่ากลัวตรงที่มันอาจทำให้เรายอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วก็มองข้ามพลังของการวางแผนการเงิน การตัดสินใจในปัจจุบันของเราไปเลย นอกจากนี้ยังมีกับดักทางความคิดอีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกลัวที่จะทำอะไรแตกต่างจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง การให้ความสำคัญกับความสุขฉาบฉวยระยะสั้นมากกว่าความมั่นคงในระยะยาว การโหยหาการยอมรับจากคนอื่นผ่านการซื้อของ หรือแม้กระทั่งความเชื่อผิดๆที่ว่า ลูกคือแผนการเกษียณอายุ
พอเราเข้าใจปัญหาทั้งหมด เห็นที่มาที่ไปของมันแล้ว ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไง ในส่วนสุดท้ายนี่แหละค่ะ เราจะมาดูทางออกเพื่อสร้างชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่สร้างแค่โชว์กัน เป้าหมายใหม่ของเราต้องชัดเจนค่ะ นั่นคือการสร้างความอยู่ดีมีสุขทางการเงิน ที่มันมาจากความรู้สึกมั่นคงจากข้างในจริง ๆ ไม่ใช่การไล่ตามการยอมรับจากสายตาของคนข้างนอก และนี่คือสเต็ปง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ที่จะพาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินค่ะ หนึ่ง คือ ออมก่อนใช้ สอง คือลงทุนก่อนอวด สาม คือสร้างชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่สร้างเพื่อการแสดง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก สี่ คือ ใช้ชีวิตตามกำลังของตัวเอง ไม่ใช่ตามชีวิตของคนอื่น และเราจะบอกความลับที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะ คนที่เขารวยจริง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะลงทุนกันแบบเงียบๆ ความมั่งคั่งของเขามันอยู่ในพอร์ตการลงทุนค่ะ ไม่ได้อยู่บนนาฬิกาข้อมือหรือของแบรนด์เนมที่เอาไว้โชว์ใคร สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ว่าคำนิยามของคำว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การมีของแพงๆไว้ในครอบครองนะคะ แต่คือการไม่มีหนี้สิน การมีอิสรภาพทางการเงินต่างหากที่เป็นเกียรติสูงสุด และนี่คือสิ่งที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เอาละค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ คุณไม่ได้จนเพราะขี้เกียจ คุณไม่ได้จนเพราะไม่มีโอกาส แต่คุณจนเพราะค่านิยมบางอย่าง และสายตาสังคมที่กดดันให้คุณใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นจริง ๆ คำตอบใหม่สำหรับคุณคือ ใช้เงินสร้างชีวิต ไม่ใช่สร้างโชว์ เลือกสิ่งที่คุณอยากได้จริง ๆ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าต้องมี ศักดิ์ศรีแท้จริงคือการไม่มีหนี้ ไม่ใช่มีของแพง อยากให้จำไว้ค่ะ นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน สิ่งที่พูดทั้งหมดคือมุมมองเรื่องการใช้เงิน การจัดการชีวิต และการตัดสินใจทางการเงินส่วนบุคคล คุณควรปรับให้เหมาะกับชีวิตตัวเอง ใช้สติทุกครั้งก่อนตัดสินใจ ท้ายที่สุด อย่าให้สายตาคนอื่นมากำหนดคุณ อย่าให้ค่านิยมสังคมมาควบคุมชีวิตคุณ ใช้เงินและเวลาเพื่อสร้างชีวิตที่คุณอยากมี แบบมีสติและชาญฉลาด แล้วใครเคยเจอค่านิยมแบบนี้ หรือมีเรื่องเจ็บๆ จากการทำตามสังคม แบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้นะคะ